จุดที่2ครับ ใกล้ อะไรปราสาทนิคมทางนิคมนะครับ ครับวันนี้ก็ ดูครับติดถนนใหญ่นะครับ เส้นหลักนะครับ2304เอ๊ะ <laughs> เส้น204ครับ นี่ก็เครื่องปั่นไฟในรถครับ ชุดอุปกรณ์ครบหมด เชื่อมก่อนนะครับแป๊บๆ นี่ครับรถเยอะมากครับต้องวางกรวยนะครับ เมื่อกี้มี เอ้า พี่เบ้าไปไหน <laughs> ก๊อก
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว โอ้ไม่ไหวแล้ว โอ้ เหมือนรถเมื่อกี้คลาดไหมเลยอะ รถ10 ล้อรถพ่วง ดินติดพุ่งกี่ครับ แซะก่อน ได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวเราไปยัดอีกนะครับ ไป เรามีธงชาติด้วยนี่ โอ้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  ก็จะยัดแบบนี้นะครับ ถ้าใช้คนยัดก็จะ เข้าอยู่นะครับแต่ ก็ใช้เวลา โอ้โห อะไรเนี่ย ไม่เข้าไม่เข้าครับ เอาแล้ว เชื่อมอีกครับ รถเทรลเลอร์ก็ขึ้นไม่ได้นะ ติดครับ <laughs> งานยุ่งเลย ครับชิดไปนู่นแล้ว เชื่อมอีกนะครับ ท่อนหนึ่งยาวประมาณ3 เมตรเอ้ยใช่หรือเปล่า3 เมตรหน่อยๆหรือเปล่า6 เมตร ท่อนหนึ่งยาว6 เมตร ก็12เพิ่มอีก2เป็น14 14 เมตร โอ้ โห รถพ่วงครับรถพ่วงรถพ่วง โอ้โห มันเป็นอะไรที่น่าหวาดเสียวนะครับผม นี่ก็กี่โมงเนี่ย อะไร บ่ายโมงเจาะเสร็จแล้ว 2 ไป 3 4 โมงถึงบ้านพอดี เมื่อกี้ตำรวจตั้งด่านข้างหน้านี่นะครับ คือเลิกแล้ว จราจรติดขัด เสร็จเรียบร้อย อุ้ย ขาดหรือเปล่า โดนสายไฟ ยัดเอาเชือกก่อนนะครับ แล้วก็กลบได้ ครับ เดี๋ยวทีนี้บ๊ายบายครับ